สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็จะ ครูก็จะมาพูดถึงเรื่องของค่าวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลนะครับโดยที่ในหลักสูตรม .หก ของเราเนี่ยเราจะเรียนอยู่สองตัวนะครับก็คือสองอยู่ไหนเลข <laughs> มือสองก็คือ ควอร์ไทล์นะครับ ควอร์ไทล์กับเออ เปอร์เซ็นไทล์นะครับมีอยู่สองตัวนะ ควอร์ไทล์แล้วก็เปอร์เซ็นไทล์นะครับมาเริ่มตัวแรกกันเลยเนาะ ตัวแรกนะครับก็คือ ควอร์ไทล์นั่นเอง ควอร์ไทล์ก็เราก็เรียนกันมาแล้วนะครับ เอ่อ ตอนที่เรียนแผนพับกล่องใช่ไหมครับ ควอร์ไทล์เนี่ยมันจะมีสูตรการหาตำแหน่งก็คือ คิว อาร์ นะครับจะเท่ากับ R คูณด้วย n บวกหนึ่งส่วนด้วยสี่นะครับก็คือแบ่งเป็นสี่ส่วนก็ส่วนสี่นะครับ R มีได้กี่ตัวครับ Q มีอยู่สามตัวนะครับ ส่วนที่เพิ่มมาก็คือเปอร์เซ็นไทล์นั่นเองสูตรเหมือนกันเลยครับนักเรียน เหมือนกับ Q เลยครับแต่ว่าเพิ่ม ส่วนเนี่ยจะกลายเป็นส่วนร้อยนะครับเพราะเป็นเปอร์เซ็นต์แต่ข้างบนเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ P เนี่ยมีได้ตั้งแต่หนึ่งจนถึงเก้าสิบเก้าตัวนะครับ Q มีตั้งแต่หนึ่งถึงสามตัวนะครับ มาเริ่มตัวอย่างกันเลยเนาะข้อมูลครูเนี่ยมีอยู่สิบตัวนะครับประกอบไปด้วยสี่ แปด แปดจนถึงยี่สิบห้านะครับจงหา คิว สาม กับ พี เก้าสิบ ข้อนี้โจทย์ข้อนี้ครูเรียงเลขจากน้อยไปมากมาให้แล้วนะครับถ้านักเรียนเจอโจทย์ที่มันยังไม่เรียงเนี่ยนักเรียนจะต้องทำไมก่อนครับ นักเรียนจะต้องเรียงก่อนนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นหาการหาตำแหน่งนะครับถ้าเป็นเรื่องก่อนนั้นเนี้ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยนักเรียนไม่ต้องไม่ต้องเรียงก็ได้ใช่ไหมครับคือเลขมันสุ่มๆมาแล้วก็หาเราก็หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้เท่ากันนะครับแต่ถ้า เรื่องของการวัดตำแหน่งเนี่ยถ้าเลขไม่เรียงนั้นนักเรียนหาควอร์ไทล์ได้ไม่เท่ากันนะครับเพราะนั้น เราจะยึดหลักโดยการเรียงจากน้อยไปมากเนาะนะครับก็เริ่มจากหา คิว สาม ก่อนค่อยหาสองตัวใช่ไหมครับ คิว สาม กับ พี เก้าสิบ เราก็หาตำแหน่งของ คิว สาม ก่อนนะครับก็คือเอาสามเนี่ยไปคูณกับจำนวนข้อมูลบวกด้วยหนึ่งแล้วก็หารด้วยอะไรครับหารด้วยสี่นะครับก็ออกมาเป็นสามสิบสามส่วนสี่เนาะสามคูณสิบเอ็ดได้สามสิบสามส่วนสี่อ่ะใช่ หารได้เท่ากับ แปดจุดสองห้า นะครับ อ่าถ้านักเรียนเจอเป็นทศนิยมแบบนี้ให้นักเรียนทำแบบนี้นะครับ ตำแหน่งที่เขียนตำแหน่งที่ แปดจุดสองห้า นะครับจะเท่ากับตำแหน่งที่อ่า เลขหน้าทศนิยมเป็นอะไรครับแปด นะครับแล้วก็บวกด้วยหลังทศนิยมเป็นอะไรครับ ศูนย์จุดอะไรครับสองห้าเห็นไหมครับเราใช้เราใช้ทั้งสองตัวนะแล้วก็ แปดจุดสองห้า เนี่ยมันอยู่ระหว่างอะไรครับตำแหน่งที่อะไรตำแหน่งที่แปดกับอ่าครูเขียนตัวที่นะตำแหน่งที่ตัวที่เหมือนกันนะเนาะตัวที่แปดกับตัวที่เก้านะครับเราจะเอาสองตัวนี้มาลบกันนะครับ โดยที่เอาตัวมากตั้งลบด้วยตัวน้อยเนาะตำแหน่งที่แปดกับตำแหน่งที่เก้านะครับ อ่ะแล้วเราก็แทนค่าครับ สังเกตว่ามันไอ้ แปดจุดสองห้า มันอยู่ระหว่างอะไรเราก็เอามาตั้งแล้วก็ลบกันโดยเอาตัวตำแหน่งที่มากกว่าลบด้วยตำแหน่งที่น้อยกว่านะ ศูนย์จุดสองห้า มาจากเลขหลังทศนิยมนะครับแล้วก็เลขแปดเป็นจำนวนเต็มนะครับเอามาใส่ไว้อย่างนี้นะครับตำแหน่งที่แปดค่าเป็นสิบแปดนะครับบวกด้วย ศูนย์จุดสองห้า คูณกับตำแหน่งที่เก้าคือยี่สิบสองใช่ไหมครับลบกับเอ่อสิบแปดนะครับก็จะเท่ากับ เอ่อสิบแปดบวก ศูนย์จุดสองห้า คูณสี่นะครับ ศูนย์จุดสองห้า คูณสี่ได้หนึ่งเนาะก็เป็น สิบแปดบวกหนึ่งได้ สิบเก้า เพราะนั้น คิว สาม มีค่าเท่ากับ สิบเก้า ในกรณีนี้จะคิดเฉพาะเป็นจำนวนทศนิยมนะถ้าสมมุติว่า คิว สาม สมมุตินะครับว่าได้เป็นแปดเราก็ตอบสิบแปดได้เลยเราก็เอาเลขมานับเราก็ตอบสิบแปดได้เลย นะครับ ตำแหน่งที่กับค่าของมันอย่าเอามาสับสนกันนะอย่าเอาตัวเลขมาใส่กันนะครับ นะเราไปเราจะหา พี เก้าสิบ นะครับ พี เก้าสิบ ก็เหมือนเดิมเลยเราหาอะไรก่อนครับเราหาตำแหน่ง พี เก้าสิบ ก่อนนะครับว่าอยู่ในตำแหน่งที่เอ่อเก้าสิบ คูณด้วย สิบ บวกหนึ่งเนาะส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะครับก็เป็น เก้าร้อยเก้าสิบ ส่วนร้อยได้ตำแหน่งที่ เก้าจุดเก้า นั่นเองวิธีการเหมือนเดิมนะครับตำแหน่งที่ เก้าจุดเก้า ขอเขียนย่อๆเนาะตอนอนนะครับตำแหน่งที่ เก้าจุดเก้า เนี่ยอยู่ อ่าเท่ากับตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับเลขหน้าทศนิยมเป็นเก้าใช่ครับบวกกับศูนย์จุดอะไรครับ ศูนย์จุดเก้า นะครับ แล้วตำแหน่ง เก้าจุดเก้า มันอยู่ตรงไหนครับนี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบใช่ไหมครับมันอยู่ระหว่างตำแหน่งที่สิบกับตำแหน่งที่เก้านะครับเราเอาสองตัวนี้มาทำอะไรกันครับ เอามาลบกันนะครับตัวที่สิบลบตัวที่เก้าเนาะก็จะเท่ากับยี่สิบสองนะครับบวกด้วย ศูนย์จุดเก้า เอ่อยี่สิบห้าใช่ไหมครับตัวที่สิบเป็นยี่สิบห้าแล้วก็ลบกับยี่สิบสองเท่ากับ ยี่สิบสองบวก ศูนย์จุดเก้า คูณสามก็เท่ากับ ยี่สิบสองบวก สองจุดเจ็ดนะครับคิดเลขออกมาแล้วได้เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด นะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับสวัสดีครับ